สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พามาชมแปลงโคกหนองนาโมเดลนะครับ พี่น้องทางอำเภอเอราวัณนะครับ พื้นที่ทางบ้านวังเลาทางเอราวัณนะครับ จังหวัดเลยครับ แปลงโคกหนองนาโมเดล พื้นที่กว่า ห้า ไร่ วันนี้เป็นแปลงปลูกผสมผสานนะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ ปลูกข้าว ปลูกพืชสวนพืชไร่บางชนิดนะครับ แล้วก็ปลูกไม้ผลหลายๆชนิดรวมกันนะครับ ทั้งการผสมผสานยึดที่แปลงโคกหนองนาไว้สำหรับปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกพืชไม้ผลไม้สวนต่างๆ ที่สามารถให้ผลผลิตนะครับ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะครับนี่ครับบรรยากาศภายในบริเวณแปลงโคกหนองนา สวนผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ หลักกสิกรรมธรรมชาติ เลี้ยงดินนะครับ ให้ดินเลี้ยงพืชนะครับ ห่มดินทั้งต้นไม้นะครับ ที่ต้องการความเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่มีสารเคมีปลูกพืชได้หลายชนิดไว้ทานภายในบ้านนะครับ ปลูกทุกอย่างที่ทานได้ พึ่งพาตัวเองนะครับวันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ ปลูก อันนี้เป็นแปลงอะไรเนี่ย
นี่แหละผักที่เอาไปทำ
เอาไปขาย
ไอ้ผักดอง
อ๋อผักดอง
ใช่
แล้วก็อันนี้แหละ
ผักแป้นเหมือนกัน
ผักแป้น
เหมือนกัน
อันนี้ก็เป็น
ใช่ค่ะ
สาระแหน่
สะระแหน่สะระแหน่ <laughs>
อันนี้แปลงมันประมาณอะไรนะ มันญี่ปุ่น มันอะไรเขาเรียกอะไร นี่ครับแปลงพืชสวน มีทุเรียนด้วยนะครับ มีต้นกล้วย มะละกอ บวบ เป็นไผ่ วันนี้ก็ปลูกผสมผสานนะครับ เป็นพื้นที่ที่ปลูกไม้ผลด้วยนะครับ ลำไย ทุเรียน ปลูกผักหวาน นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเงาะ ปลูกเงาะนะครับ เนี่ย นี่ครับต้นผักหวานนะครับ เป็นธรรมชาติที่พื้นดินที่เกิดจากการที่ขุดโคกหนองนานะครับ มาเป็นพื้นที่ยกสูงนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะปลูกไม้ผล แล้วก็ตรงแปลงของไส้ไก่ก็จะเป็นลงข้าวนะครับ ปลูกข้าวนะครับ ปลาก็จะเนี่ยครับจากธรรมชาติที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีปลาที่อยู่บริเวณริมคลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่นี่เนื้อที่ความกว้างด้านล่างนะครับ สองเมตรห้าสิบ ทางบริเวณปากคลองไส้ไก่นี่ก็ยาวสักประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับ ลึกประมาณ สี่ ห้า เมตร และก็ สาม เมตรนะครับ ตามลำดับนะครับ นี่ครับบรรยากาศดีๆ ถ่ายให้คุณผู้ชมได้ชมกันก็อีกหนึ่งแปลงที่เป็นแปลงสาธิต พร้อมที่จะให้สาระให้ความรู้สำหรับการเกษตร สามารถมาเยี่ยมชมศึกษาดูงานได้ที่นี่นะครับ อองค์รวมสำหรับภาคการเกษตรครบวงจรที่นี่ นะครับ เป็นแปลงที่สามารถให้ความรู้กับเกษตรกรที่สนใจได้ แล้วก็ แบ่งปันความรู้ได้นะครับเป็นแหล่งที่สามารถที่จะให้ความรู้กับภาคการเกษตร เกษตรกรที่สนใจนะครับเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่นี่ แปลงคลองไส้ไก่หรือว่าไส้ไก่คลองที่สารพัดประโยชน์นะครับ สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรแล้วก็เป็นแหล่งน้ำ ที่ได้จากธรรมชาติจริงๆนะครับ ปลาที่อยู่ กินอาหารจากธรรมชาติด้วยนะครับส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็จะ ให้อาหารนะครับเป็นอาหารที่ ได้จากการที่เรา ได้หัวอาหารชั้นดีนะครับมาให้เขาได้กินบ้างนะครับหลังจากที่เขาหากินตามธรรมชาติ นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ความสุข สำหรับการเกษตรที่เราทำแล้วเราก็อยากจะให้ ความสุขกับตัวเองด้วยนะครับส่วนหนึ่ง นี่ครับแหล่งน้ำที่ เกิดจากธรรมชาติเกิดจากที่เรา สามารถที่จะ มาดัดแปลงนะครับเพื่อที่จะทำโคกหนองนาให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ครับ ความสมบูรณ์ของแหล่งน้ำ ที่เกิดจาก การที่เราวางแผนที่จะให้มีปลา กินพืชได้หลายชนิดมารวมกันนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเจริญเติบโตไปด้วยกัน ตรงนี้ก็ สร้าง เป็นแหล่งสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรด้วยนะครับส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นแหล่ง แห่งความสุขนะครับของเกษตรกรที่ลงมือทำ นะครับ เกษตรกรที่ลงมือทำแล้วมีความสุข แหล่งน้ำธรรมชาติ มีปลากินพืชหลากหลายชนิด นะครับ แหล่งที่จะให้ความสุขกับภาคการเกษตรที่สัมผัสได้จากบรรยากาศตรงนี้ คลองไส้ไก่เป็นคลองที่ ให้ประโยชน์กับการเกษตรนะครับเป็นคลองไส้ไก่ที่บริหารจัดการด้วยตัวของมันเองอย่าง เบ็ดเสร็จนะครับพร้อมที่จะเป็นทั้งแหล่งน้ำเป็นทั้งอาหาร ของสัตว์น้ำ ที่อยู่ในบริเวณคลองไส้ไก่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาเป็นหอยเป็นกุ้ง ปู ทั้ง ปลาและหลายชนิด ที่แบบว่าอยู่ตามบริเวณคลองไส้ไก่วันนี้ก็หยิบยกเอาเฉพาะ คลองไส้ไก่สารพัดประโยชน์นะครับที่ให้ ประโยชน์สำหรับการเกษตรนะครับส่วนของพื้น พื้นที่ที่มีการ แยกส่วนออกไปก็จะลงข้าวนะครับลงข้าวแล้วก็สามารถที่จะปลูกพืชไว้ทานได้ด้วยนะครับทำเป็นสัดส่วนเพื่อที่จะแยกระหว่างคลองไส้ไก่กับนาข้าวนะครับแปลงที่เราปลูกข้าวไว้ส่วนหนึ่งนะครับ ปลาที่ อยู่บริเวณ นี้นะครับ ส่วนหนึ่งก็จะกินจากธรรมชาติ อีกส่วนหนึ่งก็จะ ได้อาหารจากที่เราให้นะครับ เป็นช่วงระยะเวลา วันละหนึ่งเวลาหรือสองเวลานะครับ ตรงนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งจุดที่เรามาเยี่ยมชมมานั่งชม นะครับ บรรยากาศทั้งแดดทั้งบรรยากาศที่หลากหลายความสุขที่ท่านได้รับจากตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนหนึ่ง ส่วนของปลา นะครับที่อยู่ตามธรรมชาตินะครับ มีหลายๆรุ่นที่เราปล่อยไปนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่พี่น้อง จัดการเรื่องของ คลอง แล้วก็พื้นดินที่ยกระดับจากคลองไส้ไก่นะครับมาเป็นบริเวณที่เราปลูกต้นไม้นะครับ ที่มีความหลากหลายชนิดนะครับไปรวมกัน วันนี้ขอบคุณนะครับเพื่อนๆครับที่เยี่ยมชม ติดตามผลงานนะครับ ช่องกานต์แสงทอง มีเดียชาแนลนะครับจีรติกุลฟาร์มแพะ Official ครับ แสงทองฟาร์มแพะนมเมืองเลยจังหวัดเลยครับ แล้วก็ กานต์แสงทองมีเดีย เอฟ เอ็ม ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่สำหรับ อี พี หน้าครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับบรรยากาศดีๆอย่างนี้ก็จะพบใน อี พี ต่อไป พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ